ชีวประวัติพระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอนปาฏิโมกข์ 5 หลวงปู่แหวนเคยเล่าให้ลูกศิษย์ฟังว่าท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์เคยบอกให้หลวงปู่ท่องปาฏิโมกข์โดยถามว่า ท่านแหวนท่องปาฏิโมกข์ได้แล้วหรือยัง กราบเรียนท่านว่ายังท่องไม่ได้ ท่านเจ้าคุณบอกว่าต้องท่องปาฏิโมกข์ให้ได้นะ กราบเรียนท่านต่อไปว่ากระผมอายุป่านนี้แล้วความจำอะไรไม่ค่อยดีกระผมจะรักษาปาฏิโมกข์ทั้งห้าก็พอ ท่านเจ้าคุณถามว่า ปาฏิโมกข์ทั้งห้าคืออะไร กราบเรียนท่านว่าตาก็เป็นปาฏิโมกข์อันหนึ่ง หูก็เป็นปาฏิโมกข์อันหนึ่ง จมูกก็เป็นปาฏิโมกข์อันหนึ่ง ลิ้นก็เป็นปาฏิโมกข์อันหนึ่ง และกายก็เป็นปาฏิโมกข์อันหนึ่ง ตาหูจมูกลิ้นกายทั้งห้านี้แหละเป็นปาฏิโมกข์ท่านเจ้าคุณพูดว่า ถูกละนักบวชเราถ้าปฏิบัติอินทรีย์ทั้งห้าให้เป็นปาฏิโมกข์ได้ผู้นั้นก็จะเจริญในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าถ้ารักษาปาฏิโมกข์ทั้งห้าได้แล้วไม่ต้องท่องปาฏิโมกข์ก็ได้ ดังนั้นหลวงปู่แหวนสุจิณโณไม่ได้ท่องปาฏิโมกข์ก็เพราะเหตุนี้แต่หลวงปู่เคยเรียนมูลกระจายมาก่อนเมื่อยกวินัยข้อใดมาท่านจึงว่าได้อย่างแม่นยำทั้งภาษาบาลีและภาษาไทย